สวัสดีครับ ตาต๋องครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องเฮามายามตุ้มกบนะครับเด้อ ซึ่งผมใส่ไว้หกหลังเนาะครับเนาะ เบิ่งว่าเฮาสิหมานบ่เนาะครับ คือผมมานาเนาะครับ มาตัดหญ้าตามคันนาเนาะครับ ก็เลยเอามาลองเบิ่งนะครับ เห็นมันแดดอยู่ 2-3 มื้อนะครับ ปกติถ้าแดดเนี่ยใส่ตุ้มกบมันสิเข้านะครับ ถ้าฝนตกมันสิบ่ค่อยเข้านะครับ เหยื่อมันหลายนะครับ ลองเบิ่งครับ เทื่อแรกของปีนะครับเด้อ เบิ่งหกหลังเฮาสิได้จักโตนะครับ มาสายแน่นะครับ เดี๋ยวครับ เพิ่งสิมาถึงครับ นาก็อยู่ไกลแน่นะครับ ประมาณ 9 กิโล 10 กิโลนะครับ จากบ้าน ไปครับ ไปเบิ่งนำกันครับ หลังแรกครับ โอ้ เบิ่งนี่บ่ครับ น้ำบ่ติงครับ นี่ทรง น้ำบ่ติง น้ำบ่ติงเลยครับ มีอยู่ครับ แต่เบิ่ง มีตัวหนึ่ง แนมเห็นตัวหนึ่งอยู่ครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะ ใส่นอกบัดนี้ อันดีครับ นั่นๆๆ กล้องก็บ่อยากชัดนะครับ มีหนึ่งโตครับ เอา หมานแล้วครับ หลังแรกครับ นี่ครับ โตบ่ใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวจั่งไปล้างเบิ่งอีกนะครับ หลังที่สองครับ อันนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ แบบนี้นะครับ กบมันมักอยู่นะครับ นาเพิ่นหว่านแล้วเขาบ่ออกครับ เบิ่งหลังที่สองสิมีบ่ครับ คือบ่ติงอีหยังครับ น้ำคือบ่ติงแต่เบิ่ง แต่ก็เป็นตามีอยู่เลยครับ อ้าย บ่มีครับ แต่เหยื่อยังลอยเต็มอยู่ครับ เหยื่อปลาสับนะครับ มาเบิ่งอีกหลังนี้ครับ อันนี้ครับ โอ้ย น้ำใสติ่งหลิงครับ บ่เป็นตามีครับ บ่มีอีหลีครับ หลังนี้มีกบครับ แต่ว่ามีงูเนาะครับ โอ้ย งูเข้าไปกินนะครับ แต่ผมแนมเห็นกบอยู่ทางในนะครับ เจองูมันรัดนะครับ ตาย นะครับ งูด่างแหครับ ก็เป็นนั้นว่าได้สองโตนะครับ นี่ครับ นี่ตัวหนึ่ง อันนี้ตายครับ งูกัดมันครับ หลังที่ถืกงูแล้วงูเข้าไปกินนะครับ ใส่ตุ้มก็ต้องระวังงูนะครับ มันเข้าไปกินกบนะครับ น้ำมันยังหลายครับ นาผมมันอยู่ต่ำอยู่ใต้เนาะครับ โอ้ กบมันยังอยู่เทิงสวนยางครับ มันยังบ่ลงมานะครับ ไปใส่ก็บ่ได้นะครับ สวนยางเพิ่นนะครับ ไปขุดฮากยางเพิ่นบ่ได้เด้ครับ ครับ ต้องถ่ามันแห้งลงมาพุ้นละ เกี่ยวข้าวดอครับ ช่วงปลาขอนพุ้นครับ มันสิถืกครับ ถ้าไผสิใส่ก็หาใส่นำป่ายาง นำป่า หรือว่าข้างทาง ข้างสวนยางเนาะครับ โอเคนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิขอจบแค่นี้ครับผม นี่ครับ ตุ้มหกหลังนะครับ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการรับชมนะครับเนาะ สวัสดีครับ สงสัยสิปิ้งเที่ยงครับ ตัวงูกัดนี่ครับ